สวัสดีครับลูกค้าจากเพจ PJ.ELECTRICAL นะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเลยนะครับวันนี้มาถ่ายกันสักหน่อยนะครับ วันนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบสาม นะ บวกระยะเวลาประกันไม่ให้ ค่าตอนช่วงเวลาจะส่ง ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ส่งไปผมจะส่งเป็นสองกล่องเนาะ ตัว เป็นกล่อง powerbox กล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็แยกแบตไปให้อีกกล่องหนึ่งนะครับ ไปถึงก็ลูกค้าก็จับวาง ครับ ท่านี้เลยนะครับ ให้ตรงนะครับ แล้วผมจะให้โฟมไปสองชิ้น นะครับ ให้โฟมไปสองชิ้นนะครับ ชิ้นนี้จะ ตัดมุมไปให้ครับ เอาไว้ด้านนี้นะครับ ผมจะได้ไม่ไปดันสายไฟนะครับ ไปให้ครับ อีกชิ้นหนึ่งก็ใส่ด้านนี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับสองชิ้นโอเค โอเควางเสร็จนะครับ ใส่โฟมเสร็จก็ เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียบผิดนะเพราะว่ามันจะมี มุมบังคับอยู่นะครับ เสียบไปปุ๊บนะครับ ก็จะมี ฟิวส์เบรกเกอร์นะครับ ถ้าจะใช้งานก็เปิดฟิวส์เบรกเกอร์ ทั้งใช้แล้วก็ชาร์จนะครับ เห็นว่ามันเป็นทางผ่าน นะครับ จากฟิวส์มาที่แบตเนาะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้หรือจะชาร์จก็ต้องเปิดนะครับ มีลูกค้าบางท่าน ไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็บอกว่า <laughs> เสียบไฟไม่เข้านะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อธิบายกันไป ก็ นะครับ เปิด อันนี้สะพานมันยกอยู่เนาะ เดินข้ามไม่ไม่ได้ ถ้าจะให้ไฟมันผ่านก็ กดให้เรียบนะครับ อันนี้ก็เดินข้ามได้ นะครับ จำแบบนี้นะครับ เวลาเลิกใช้งานก็กด เด้งนะครับ ใช้ก็ หรือถ้ามีการช็อตนะครับ มันก็จะทริป มันก็จะเด้งแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็กดลงมา โอเค ป๊อปสวิตช์ฟิวส์เบรกเกอร์พร้อมใช้งานนะครับ หน้าจอนี้จะติดทันที นะครับ อันนี้เป็นการเตือนว่าหน้าจอติด ฟิวส์เบรกเกอร์เปิดอยู่นะครับ พร้อมใช้งาน ถ้าเราไม่ได้ใช้งานหรือเราจะยกไปเก็บอะไรเงี้ย นะครับ ก็จะได้มาปิด ซะก่อนครับ พอปิดปุ๊บจอกระดับ นะครับ อันนี้ผมต่อให้ให้กันลืมเนาะ โอเค กดปุ๊บ จอติดนะครับ และจะใช้งานครับก็จะมีสวิตช์ ยู เอส บี สองฝั่ง นะครับ เหมือนกันสองข้างครับ เปิดตัวนี้ สวิตช์ ดี ซี เปิดปุ๊บ ถ้าช็อต ฟิวส์ตัวนี้จะขาดนะครับ แถมฟิวส์ไปให้นะครับ ก็ฉุกเฉินนะครับแถมมาให้สองตัวครับ ถ้าช็อตฟิวส์จะขาดป้องกันไว้แล้วนะครับ ของผมอุปกรณ์ป้องกันพร้อมทุกอย่างนะครับ โอเคถ้าจะใช้งานก็กด นะครับ ตัวนี้ติดตัวนี้ติดเลยนะครับถ้าเป็น Type C รุ่นรุ่นใหม่จะมีตัวปิดเปิด นะครับ อันนี้เป็น Type C พี ดี เนาะ โอเค อันนี้เป็น Type C พี ดี อันนี้เป็น ยู เอส บี อันนี้เป็นปลั๊กจุดบุหรี่ นะครับ อันนี้เป็นแจ็ค ดี ซี ลูกค้าชอบถามว่าอันนี้ไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ก็พวก พัดลม หลอดไฟอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่มันเป็นแจ็ค ดี ซี ก็เอามาเสียบได้นะครับ เหมือนกันสองฝั่งนะครับ ปิดเปิดได้นะครับ เหมือนกันเหมือนกันนะครับ โอเค ดี ซี นะครับ อ่าแล้วก็จุดนี้ นะครับลูกค้าก็ถามว่าเอ๊ะทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เอาไว้พวก อุปกรณ์ที่มันเป็นปากคีบนะครับก็เอามาคีบตรงตรงนี้ได้ หรือเป็นหางปลานะครับ ก็เอามาใช้ได้แล้วก็ขัน นะครับ โอเคมีแบตอยู่อีกลูกนึงเป็นแบตเก่านะครับ ก็เอามาต่อเพิ่ม ให้แบตมันเยอะขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็น จุดชาร์จ ไม่ใช่ โซลาร์เซลล์นะครับเป็นขาเข้าโซลาร์เซลล์อันนี้เป็น ขาเข้า ของ charger นะครับ charger ก็อันนี้แถมไปให้เปลี่ยนหัวให้เรียบร้อยนะครับเป็นหัว PowerCon นะครับ รับไฟได้ สบายสบาย นะครับ หัว ที่ชาร์จโซลาร์เซลล์ก็ ใส่กล่องไปให้อ่าอันนี้ฟิวแถมไปให้ อันนี้เป็น หัว นะครับ ปึ๊บนะครับกดลงไป แล้วก็หมุนนะครับ เวลาจะถอดก็ ตรงนี้มันจะมีสไลด์อยู่ดึงขึ้นมาแล้วก็หมุนกลับนะครับ ข้างในนี้มันจะเป็น ขั้ว แอล เอ็น ครับ L ก็สีแดงบวก N ก็ลบ นะครับสีดำ ที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับบวกลบ ก็เอามาต่อคันน็อตง่ายๆครับตอกสายแล้วก็เสียบได้เลยนะครับง่ายๆ สำหรับ ดี ซี ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากใช้ไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี ก็จะมี ตัว อินเวอร์เตอร์ ห้าร้อย วัตต์นะครับ สวิตช์ อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ก็เปิด พอเปิดปุ๊บนะครับ พัดลม ทำงานนะครับ โอเค ผมจะแนะนำลูกลูกค้าว่า ถ้าเป็นไปได้ นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็แง้มฝาจะดีที่ที่สุดนะครับ เพื่อให้มันช่วยระบายอากาศ แต่ถามว่าถ้าปิดฝาก็ ไม่ตายนะครับ แต่ว่าไม่สบายตัว นะครับ ก็เอาไว้กล่องฟิวส์นะครับ วางไว้ ปึ๊บนะครับ โอเค ถ้าอินเวอร์เตอร์ทำงานนะ สวิตช์ไฟ เอ ซี จะมีไฟติดทันทันทีนะครับ ต่อไว้ให้ดูเหมือนกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่า ไฟ เอ ซี ติดแสดงว่าอินเวอร์เตอร์เปิดอยู่ ใช้ไฟไหม ถ้าไม่ใช้ก็ไปปิด นะครับ อันนี้เอาไว้กันลืม เดี๋ยวมันกินแบตไปเปล่าๆ ถ้าเราไม่ใช้ ครับ เดี๋ยวปิดให้ดู ปิดปุ๊บไฟนี่ก็ดับ นะครับ พัดลมดับ ไฟนี่ก็ดับนะครับ เปิด พัดลมติดหมุนเห็นไหมเอ่ย ตืดตืดตืด นะครับ ไฟติดนะครับ แต่นี่ยังใช้ไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าจะใช้ ก็กดเปิด หน้าจอติด ก็เสียบได้ นะครับ ถามว่าใช้ได้ขนาดไหน ก็ max load อยู่ไม่เกิน สามร้อย วัตต์นะครับ ถามว่าทำไมต้อง สามร้อย ก็แบตเรามันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เหมือนมีเงินอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ คือแบต หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เนี่ยมันมีพลังงานได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อาวนะครับ ก็คิดเป็นบาท ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราใช้ชั่วโมงละ สามร้อย มันจะอยู่ให้เราได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น เราเหมือนเงินครับ ใช้น้อยก็อยู่ได้ได้นาน ใช้มากก็หมดเร็ว นะครับ สามร้อยวัตต์นี่มากไหม พัดลมบ้านนะครับ หนึ่งตัวก็ ห้าสิบ วัตต์ สามร้อยก็คือ หก ตัว นะครับ เปิดไปเลย ไฟที่บ้านดับเปิดพัดลมเปิดทีวีนี่ได้สบาย นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้พวกไดร์เป่าผมมันนั้นกินเป็นพันวัตต์เลยนะครับ อันนั้นไม่แนะนำ นะครับ โอเคนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ด้านหน้ากล่อง ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือคำแนะนำนะครับ ติดมาให้กันลืมนะครับ ก็มีคำถามอะไรก็ทักมาที่เพจ Facebook นะครับ หรือใต้คลิปก็ได้นะครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ โอเคนะครับ PJ.ELECTRICAL สวัสดีครับ